สวัสดีค่ะสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สองฝั่งไทยลาวและก็อยู่ต่างประเทศนะจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาว คนอินดี้ วันนี้เรามีโอกาสผ่านมาแถวซ่องนนทรีนะคะพี่น้องเราก็เลยอยาก เก็บภาพบรรยากาศย่านนี้นะคะให้ท่านผู้ชมที่ไม่เคยมาได้ดูนะคะ ตอนนี้ก็เป็นตอนบ่ายประมาณบ่ายสามนะคะท่านผู้ชมค่ะของ วันอาทิตย์นะคะ ตอนที่เราออกมาจากบ้านนะคะเราก็แบบว่า มั่นใจมากเลยค่ะว่าวันนี้ไม่น่าจะมีผลนะคะพี่น้องค่ะแต่ สุดท้ายนะคะปรากฏว่านะคะเจอผลค่ะพี่น้อง เจอผลก็ไปไหนยังไม่ได้เลยค่ะก็เลย เดินทางต่อไม่ได้นะคะตอนนี้ก็ติดฝนอยู่ที่ แถวแถวสะพานขาว อยู่ แถวแถว สาทรนะคะพี่น้อง แถวแถวถนนสาทรเนาะ ฝนตกค่ะทุกคนพอดีว่าเราเห็นอะไร เรามองลงไปนะทุกคนเราเห็นคนที่แบบว่า ดูสิคะ น่าจะเป็นคนที่แบบว่าพิการเนาะ พิการอะพิการทางขานะพี่น้อง แล้วก็แบบเดินตากฝนอยู่นะทุกคน เดินตากฝนนะแล้วก็ น่าจะ มีไม้กระเท้าอันนึงอ่ะพี่น้องแล้วก็เหยียดขาเหยียดขาแล้วก็ถือถาดพวงมาลัยนะคะทุกคน มองลงไปเห็นก็รู้สึก ว่า เขาน่าสงสารเนาะ ทุกคน ขนาดขาไม่ดีนะยังมาเดินขายพวงมาลัยนะคะพี่น้อง ดูสิคะ น่าจะเป็นผู้หญิงด้วยแหละทุกคน เรามองเห็นเราก็รู้สึกว่าน่าสงสารนะเนาะ บางคนขาแข้งดีนะแต่ไม่ทำแบบนี้นะพี่น้อง โอ้โหสุดยอดมากค่ะทุกคน เห็นแล้วก็รู้สึกจะให้พูดยังไงอ่ะ เป็นแบบนี้แล้วยังลำบากขนาดนี้เลยเหรอ พูดยากเนาะพี่น้องสิว่าจังไดแหละ ข่อยก็เคย ข่อยก็เคยผ่านความลำบากมาอยู่ทุกคนแต่ว่าก็ ก็ผ่านมาได้นะพี่น้องแต่ก็บ่ถึงว่า เออก็เจ้าแบบ สุดๆนะเนาะพี่น้องเนาะ เดินขายพวงมาลัยอยู่นะทุกคนแต่ก็สังเกตดูไม่มีคนช่วยซื้อเลยแม่พี่น้อง ไม่มีคนช่วยซื้อเลยนะคะ อีกอย่างฝนก็ตกเนาะ คิดว่าคนน่าจะขี้เกียจเปิดกระจกอะทุกพี่น้อง โอ้โห ทุกคนเห็นเหมือนกันไหม เขาแบกแบบน่ามองดูแล้วน่าสงสารเนาะพี่น้องเนาะ อืม เห็นบ่ เป็นผู้หญิงด้วยเด้ค่ะ อืม โอ้โห น่าจะรับจ้างมาขายพวงมาลัยแล้วมั้งทุกคนดูว่าอะไรนี่แหละ บ่แน่ใจคือกันเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเห็นแบบนี้แล้วก็อยากให้พี่น้องเบิ่งหั้นนะ เบิ่งแล้วเราก็สิได้มีแรง สู้ต่อเนาะพี่น้องเนาะ เห็นว่าคนที่เขาลำบากกว่าเราก็ยังมีหลายอยู่เนาะพี่น้อง ทักทายวันหยุดเด้อพี่น้องเด้อ มีไผหยุดแหน่ไปเที่ยวทางไหนก็คอมเมนต์บอกกันนำนะจ้า จริงๆว่าสิไปอัน สะพานน่ะพี่น้อง สะพานภูมิพลน่ะ แต่ว่ามาเจอฝนจั่งซี้ก็ไปบ่ได้ซ้ำ ไปไม่ได้เลยนะพี่น้อง แล้วก็บ่มีวี่แววว่าฝนสิหยุดตกเลยน่ะ ตกมานี่ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละทุกคนเลย น่าสงสารอีหลีพี่น้องเบิ่งดู จักสิว่าจั่งใด ย่านนี้ก็เจริญมากนะคะพี่น้อง ว่าสิไปสะพานภูมิพลแต่ว่าก็ จักสิว่าแนวใดแหละ ทุกคน โอ้ ก็อึ้งอยู่นะเห็นแบบนี้ทุกคน ก็น่าสงสารอยู่เนาะ บ่คันขาดีก็บ่ว่าดอกพี่น้อง แต่ว่าขาบ่ค่อยดี เอ็กเปะเอ็กเปะอยู่จั่งซี้นะ คนก็บ่ค่อยซื้อซอยเนาะ นี่นะทุกคนตอนนี้เราอยู่ตรง ห้าแยกบ่โอแมนถนนสาทรเนาะก็จะเอิ้นระหว่าง ลุมพินี สำนักงานคลองเตย อิหยังจั่งซี้นะป้ายใหญ่ๆจั่งซี้ก็จะบ่ออก โอ้จบจบ จบกันเสียที พามาดูสะพานสวยๆดีกว่าทุกคนนี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่สาทรเด้อทุกคน โชคดีมากเลยวันนี้มาเจอฝนนะคะ ว่าจะไปสะพานภูมิพลอยู่แต่ว่า ดูท่าทางแล้วฝนน่าจะยังไม่ตก ยังจะตกอีกยาวค่ะพี่น้อง ก็เลยว่าน่าจะเลื่อนไปเป็นวันหน้าเนาะวันนี้ก็มาถึงแค่นี้นะคะทุกคน พี่น้องจะให้พูดยังไงอะ ตึกทำไมสวยจังเลยดูสิ สวยมากเลยทุกคน สวยสวยจริงๆนะ โอ้โห ย่านนี้มีแต่ตึกงามๆพี่น้องเอ้ยลองดู ผีทางผีก็งามเนาะ นี่ตึกสวยๆทุกคนดูสิแงนดูระวังคอหักเด้ออย่างแงนหักได้เด้อพี่น้องจะได้คอหักฝนก็ไม่มีวี่แววว่าจะหยุดตกนะคะพี่น้องตอนนี้ออกมาก็คือว่าแดดเด้บ่มีว่าบ่มีสถานการณ์ว่าฝนสิตกมาฮอดพี่บัดว่าฝนตกลัดทางพี่น้องเอ้ยก็เลยอดเนาะก็คือสิบ่ได้ไปซ้ำอันนี้สะพานภูมิพลอ่ะก็เลยมาถึงแค่นี้นะคะพี่น้องโอ้โหอันนี้เป็นบรรยากาศแบบถ้ามองไปข้างบนนะคะทุกคนก็จะเห็นตึกสวยๆนะคะนี่ค่ะฝรั่งก็ถ่ายรูปอยู่นะคะนักท่องเที่ยวทางนี้ก็เป็นทางสกายวอล์กนะคะเดินเชื่อมต่อจากสะพานสีขาวไปถึงสถานีรถไฟฟ้าเลยนะคะพี่น้องนี่นะคะย่านนี้ก็แบบเจริญเด้พี่น้องแล้วก็เป็นอีกย่านหนึ่งที่แบบใครๆก็อยากมานะนี่ทุกคนมันจะมีคลองน้ำเนาะพี่น้องเนาะคลองน้ำนี่ก็สงสัยอยู่ว่าอยู่กลางกรุงเพิ่นก็ยังมีคลองน้ำอยู่เนาะทุกคนสงสัยน่าจะเป็นคลองน้ำที่แบบเก่าแก่อีหลีพี่น้องเลยนี่ค่ะทุกคนสวยงามไหมอ่ะนี่นะน่ะตึกอันนั้นน่ะสวยงามเลยดิเป็นซ้อนๆกันอยู่เนาะหาตึกแล้วก็สวยงามมากนะคะสะอาดมากค่ะพี่พี่น้องสะอาดดีมันจะมีแม่บ้านคอยแบบทำความสะอาดเนาะนี่นะทุกคนนี่นะทุกคนโอ้โหมุมนี้มันทำไมอลังการงานสร้างขนาดนี้คะทุกคนสวยมากเลยว้าวพี่โตโอ้สวยงามตามท้องเรือค่ะพี่น้องโอ้โหตึกนี้สวยมากค่ะว้าวติโตพี่น้องโอ้โหสูงมากค่ะทุกคนว้าว ฝนกะ ยังฝอยๆอยู่เลยพี่น้อง ฟ้า ทำไมสวยงามขนาดนี้คะโซนนี้ทุกคน โอ้โห สุดๆเลยค่ะท่านผู้ชม โอ้โห นี่นะคะ ใครบอกว่างามใครบอกว่าใครบอกเห็นเดี๋ยวบอกว่าสวยก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง ก็สวยงามมาเลยทุกคน ดูสิคะตึกอะสูงมากเลยอะ งูเหมือนเราอยู่ต่างประเทศเลยอะทุกคนเหมือนเราอยู่แบบว่า เอ่อประเทศนอกอะนะ อ่ะดูสิซะ เป็นประเทศไทยกันแล้วกันเนาะตึกกระเจ้างามเลยดี โอ้สวยงามจริงๆค่ะ จักสิว่าจะได้แหละแบบ แนมไปแล้วเห็นแบบโอ้ยสวยจริงๆอ่ะทุกคนแนมไปพื้นอ่ะข้างล่างอ่ะ แบบเออสะอาดแห้งอะไรทุกคนเนาะ ขยงขยะไม่มีแม้แต่หนึ่งชิ้นเลยนะคะก็จะแบบ เฮ็ดงามมาเลยพี่น้อง เฮ็ดงามเฮ็ดดีดีเนาะ นู่นค่ะทุกคนตรงนั้นที่เราลงมาจากสถานีรถไฟนะ ถ้าเราจะกลับไปเราต้องกลับเดินข้ามไปทางนู้นนะไปขึ้นสถาอ่า รถไฟอยู่สถานีช่องนนทรีนะคะพี่น้อง ก็ ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะไปต่อได้หรือเปล่าเนาะทุกคน จริงๆจากที่นี่ไปสถานีช่องนนทรีไกลไหมอันนี้เราก็ยัง ไม่รู้เท่าไหร่นะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่เคยไป แต่จริงๆความจริงอ่ะใจก็อยากไปอยู่ แต่ว่าอย่าหลงทางเนาะพี่น้อง นี่นะวัยรุ่นก็จะชอบมาถ่ายรูปแบบนี้นะทุกคน สวยมากเลย ไปช่องนนทรีได้หรือเปล่าเออไม่ใช่ ไปไอ สะพานภูมิพลได้หรือเปล่าเนาะนี่ทุกคนคนก็เริ่มเดินเยอะแล้วนะ นี่เนาะ นี่ค่ะ เอื้อมเอื้อมขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามาไหนๆมาแล้วก็จะเลาะดูให้แบบ ทุกซอกทุกมุมหน่อยแล้วกันเนาะ นี่ทุกคนโอ้โห มามุมนี้มองเห็นชัดมากเลย โอ้โหสวยจริงๆค่ะท่านผู้ชม ป้า โอ้ซิโต้ สวยงาม โอ้โอ้เห็นตึกมหานครนะพี่น้องโห ว้าว โอ้โหตึกมหานคร โอ้โหเหมือนเราอยู่ใกล้มากเลยพี่น้อง แม่คือว่าจะสู้เลยเห็นชัดๆเนาะ นี่นะคะท่านผู้ชม อืม ป้า ตัวใหญ่แท้เด้ตึกเลย ถ้านางรถสีเหลืองๆไปไหนบ่วะ สะพานภูมิพลนะทุกคน ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ย โล่งแล้วเมื่อกี้ตกแบบว่าเออเป็นตาสิบ่หยุดหั้นนะ ใครยังไม่เคยมาใครยังไม่เคยเห็น ถ้าอยากมาก็มาได้นะคะทุกคน มาลง บี ที เอส อยู่ที่ช่องนนทรีก็ได้นะคะแล้วก็เดินลงมาค่ะแล้วก็จะมาเห็นสะพานสีขาวแบบนี้นะคะ สวยมากค่ะพี่น้อง โอเคนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็พามาชมความเจริญของเมืองไทยอีกแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบพระคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมดูคลิปให้นะคะ ไปแล้วจ้าพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีค่ะ